สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกครั้งนะกับผมต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับผม วันนี้ผมก็ออกมาตกสลิดหมายเดิมนะฮะหมายเดิมหมายข้างถนนที่ผมเคยตกใน EP ก่อนๆหน้านี้นะผม ก็วันนี้มาสภาพหมายก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเพราะว่าน้ำมันลดนะ ก็เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อมันหมูนะครับมันหมูสดหั่นเป็นชิ้น ผมจะหั่นเป็นชิ้นคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพื่อเวลาเกี่ยวเบ็ดมันจะเต็มตัวเบ็ดนะฮะปลาจะได้กินแบบไม่ระแวงนะครับผม ต้นนี้ผมใช้เป็นของนาเล็กนะฮะนาเล็กสลิดติดล้อครับวันนี้ใช้เป็นทรง เขาเรียกว่าทรงลูกข่างนะทรงลูกข่างแบบนี้นะ สายชิ่งก็ประมาณคืบหนึ่งนะ แล้วก็ตัวเบ็ด เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ 0.1 นะครับผม สายที่ผมเลือกใช้นี่ก็เป็นสาย ขนาด8ปอนด์นะขนาด8ปอนด์ ตัวนี้จะมีความนุ่มหน่อยครับไม่กระด้างเหมือนตัวเก่าๆที่ผมใช้นะครับผม สำหรับน้าที่เข้ามารับชมใหม่นะหรือว่ามือใหม่หัดตกสลิดนะครับถ้าอยากรู้ว่าผมตกยังไง เหยื่ออะไรก็ไปดูใน channel ของผมใน EP 2-3 EP ก่อนหน้านี้นะครับผมก็บอกไว้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับโอเคครับผมเราไปตกสลิดต่อเลยครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลมฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริง
นี่นะครับ เต็มปากครับตัวนี้ครับเต็มปาก นี่ฮะ
สบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุกเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
ครับ
ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี
หนึ่งแต้มครับโอ้ตัวนี้
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
ดูดอยู่นานครับผม ดูด พ่นนะฮะ หลังไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับ
มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน
3 นิ้วน่าจะได้ครับ 3 นิ้วครับผม
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ครับนะ ถ้าเรามองเห็นเหยื่อแล้วก็จับจังหวะที่ปลาดูดเหยื่อได้แล้วก็วัดเลยนะครับผมอันนี้มองเห็นพอดีครับนี่ครับ ถ้าเรามองเห็นเหยื่อข้างล่างแล้วจังหวะที่ปลาดูด มันจะได้เปรียบครับผม โอ้ โอ้ นี่ครับ อุ้ยหยุดเลย ใสสวยครับผม ครับ ใหญ่มาก ครับ โอ้มือด้วย ยิงเป้งเลยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไปยิงเป้งเลยครับตัวนี้ฮะ โอ้ นี่ฮะ ไซส์สวยครับผม 3-4 นิ้วกำลังแซ่บนะฮะนี่ครับ ล้มล้มล้มกล้องล้ม ท่านผู้ชมครับ เป้งครับตัวนี้ครับ นะ เป้งเลยนะครับ สวยงามครับผม กินลึกครับปลากินลึกอยู่แล้วครับทีนี้ ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลามันกินลึกครับผมแดดร้อนนี่ ทำสายชิ่งยาวมาเกือบศอกครับประมาณฟุตหนึ่งครับผม เต็มเต็มคำนี่ครับผม ไซส์สวยครับ เรียบร้อย ชมครับ ชมครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับผม นี่ไซส์ใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้นั่งตกปลานะฮะนั่ง ย้ายหมายจากนู้นนะครับผม นั่งอยู่ดีๆครับเนี่ย ตรงนี้ครับนั่งตรงนี้ ถางที่นั่งอย่างดีเลยทำที่นั่งอย่างดีนะครับผม งูเห่าครับ เข้าขวด M100 น่าจะได้ครับผมเลื้อยมาข้างหลัง โอ้ยผมขนลุกจะไม่หายครับเนี่ย โอ้ต้องรีบเก็บของครับ นะครับ เลื้อยมาข้างหลังผมนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะนั่งอยู่ข้างป่ากล้วยเนี่ย งูเห่าก็เลื้อยข้างล่างเลื้อยไป เลื้อยไปโอ้โหขวัญเอ้ยขวัญมาครับ ยาวเป็นเมตรนะครับตัวเท่าขวด M100 อ่ะโอ้ยตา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 ย วันนี้ที่ฟอร์เลยครับผม โอ้ยไม่กล้านั่งแล้วครับหมายโลกนี้นะฮะ เนี่ยตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอครับระยะประชิดตัวไม่เกิน2 ฟุตครับผม เขาก็ไปเรื่อยๆของเขานะเลื้อยไปเรื่อยๆของเขา ผมก็นั่งหันหลังไปพอดีเลย หันหลังแบบว่าจะเอามือถืออะ เอ้ยอะไรข้างหลังวะโอ้โหร้องไม่ออกครับ ช็อกเลยครับท่านผู้ชม อาการนี้ผมรู้เลยฮะเนี่ย ช็อกเลยแบบว่าขาแข็งอะทำไงดีวะทำไงดีวะเนี่ยตั้งสติได้ค่อยๆลุกแล้วก็วิ่งเลยครับวิ่งมาแล้วก็ เอาไม้ไปเคาะเคาะเคาะไล่เก็บของมาเมื่อกี้ครับผม แต่คงทางใครทางมันนะครับผม โอเคผมท่านผู้ชม โอ้ยควันมีที่ฟอร์ มาดูปลารวมครับ นะ ผลงานวันนี้นะครับผม ได้ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะประมาณ20กว่าตัว20กว่าตัวน่าจะได้นะครับเพราะว่า ตอนสายๆมาเนี่ยเจอตัวเงินตัวทองมากวนหมายนะครับ ตัวเงินตัวทองตัวประมาณเท่าขาครับวิ่งผ่านหมายแตกเลยปลาไม่เข้าเลยทีนี้ครับผม ก็เลยย้ายไปนั่ง เปลี่ยนมุมมั่งตรงนู้นต้นกล้วย ก็ไปเจองูจงอางแล้วไอ้งูเห่าครับผู้ผิดครับงูเห่าเจองูเห่าครับผมท่านผู้ชม โอ้ย ผมใจไม่คอไม่ดีครับผม โอเคท่านผู้ชมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเป็นกำลังใจผมหน่อยตอนนี้ผมแบบว่าสั่นมากครับท่านผู้ชม โอ้ ระยะ2 ฟุตท่านผู้ชมเอ้ยถ้ามันฉกผมคงตายแน่นอนนะ โอ้ย ขนหัวลุกขนหัวลุกเฮ้ยสีอยู่ทั้งตัวนะฮะ เอาไว้เจอใน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ